จิตวิญญาณผู้ล่วงลับนะคะ ใครก็ตามที่คุณตั้งจิตถึงอยู่ณเวลานี้นะคะ ตอนนี้จิตวิญญาณของเขาเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูกันนะคะ ชาวกลุ่มที่หนึ่ง จิตวิญญาณของเขาเป็นอย่างไร แล้วก็มาดูชาวกลุ่มที่สองนะคะ จิตวิญญาณของผู้ล่วงลับไปแล้วที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ตอนนี้นะคะ เขาเป็นอย่างไรบ้าง มาดูกันชาวกลุ่มที่หนึ่ง อืม เขายังคงปล่อยวางไม่ได้เลย คุณอาจจะต้องพูดคุยกับเขาให้มากยิ่งขึ้นนะคะ เขารู้สึกคิดถึง เขารู้สึกผูกพัน เขามองเห็นคุณด้วยที่ยังคงคิดถึงเขา คุณรู้สึกหมดหวังหรือคุณดูทุกข์เนาะ ดังนั้นเนี่ยแม่หมอแนะนำว่าพลังงานแบบนี้ทั้งคุณทั้งเขาดูทุกข์เหมือนกันนะคะ เขาอยากจะเห็นคุณมีความสุขแล้วก็มีความเข้มแข็ง เขาจึงจะสามารถไปเปลี่ยนภพภูมิใหม่ได้ ในเมื่อเขาเห็นคุณดีขึ้นแล้วในอนาคต แต่ตอนนี้เขายังไปไหนไม่ได้นะคะ เพราะว่าจิตยังผูกอยู่กับคุณ ดูชาวกลุ่มที่สองค่ะ เขาเหมือนพยายามจริงๆอ่ะพลังงานอย่างนี้นะคะ ใครก็ตามเนี่ยที่เป็นคนที่จากคุณไปแล้ว เขาพยายามจะให้โชคให้ลาภคุณนะ เขาพยายามจะมาสื่อสารกับคุณผ่านความฝัน เขาพยายามจะมา เนื่องจากเขาเห็นดวงชะตาบางอย่างของคุณเหมือนกัน เขาอยากจะเห็นคุณเนี่ยอยู่ในจุดที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วดวงวิญญาณของเขาจึงจะรู้สึกหมดห่วง เขาเป็นห่วงคุณมาก บางท่านคุณอาจจะถามถึงพ่อนะคะ แม่นะคะ หรือว่าคนในครอบครัวได้ ซึ่งจิตวิญญาณเนี่ยเขาเป็นห่วงคุณ และเขาพยายามจะสื่อสารกับคุณ เขาเห็นว่าอนาคตของคุณควรจะทำเส้นทางอะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องงานเนี่ย แล้วคุณจึงจะเจริญรุ่งเรือง ดังนั้นสิ่งที่แม่หมอจะบอกก็คือใส่ใจความฝัน แล้วก็เขาสื่อสารผ่านกับคุณเนี่ย ผ่านเส้นผ่านเวลาที่คุณนั่งสมาธินะคะ จงเชื่อมั่นในเสียงภายในของคุณ ตั้งจิตให้พวกเขามาสื่อสารแล้วก็สดับรับฟังนะคะ จงอยู่ในความเงียบ หาเวลาอยู่กับตัวเองแล้วคุณจะได้คำตอบนะคะ